เออพูดถึงก็ <coughs> ไอ ถ้าดูไว้สตรีทออกแล้วก็ ฝากคุณหนุนกันด้วยนะครับ เป็นกำลังใจด้วยฝากคุณหนุนกันด้วยนะ ฝากคุณหนุนกันด้วยนะจ๊ะ ฝากโฆษณาแป๊บนึงเนาะฝากคุณหนุนด้วยนะดูไว้สตรีทที่กำลังจะมาฝากคุณหนุนกันด้วยนะครับ โปรโมทไว้ก่อนไหนคนดูก็พุ่งละเคนะ ฝากคุณหนุนกันด้วยนะซื้อกันด้วยนะเคเป้า สัญญานะซื้อกันด้วยนะเคเป้า ทำดีทำดีทำดี ดีมากดีมาก รักที่สุดดีมากครับดีมากดีมาก รักว่ะเฮีย
มาแล้วครับโทษทีครับ
มาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ครับเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอนายกสักครู่นะ
นี่ครับเนี่ยลองถามหมอดูลองถามหมอดูเดี๋ยวสภาลองถามหมอครับผมว่าน่าจะแปลกว่าแปลเขาด้วย
ผม อยากถามว่าภาพของพี่ตอนนั้นคือของพี่เขาว่ายน้ำยังครับ
อะไรนะครับคุณคุณคุณตำรวจ
เอ่อในในภาพของพี่อ่ะเขาเขาว่ายน้ำยังครับตอนนั้น
ไม่ไม่ไม่ครับเขานั่งอยู่บนรถครับเขานั่งอยู่บนรถไม่ลงรถ
นั่นแหละพี่
ตอนตอนที่เขาลงรถอะครับพี่
ใช่ใช่ใช่เพราะผมได้ยินเสียงหมอคนนี้แหละที่เขาจะลงมาช่วยเนี่ย
คือหนูคือหนูอะค่ะ ใจหนู
เขานั่งอยู่บนรถไม่ลงรถครับ
ใจหนูคิดว่าเขาเขาตกลงจากรถไปแล้ว แล้วก็เออลงไปว่ายน้ำแต่ว่าจริงๆแล้วอะค่ะรถเขายังไม่ดับเลยค่ะพี่เฉินใช่ค่ะเขายังนั่งรถอยู่ในรถอยู่
ถูกต้องครับ
แล้วเขาก็เลยเขาก็เลยรอน่าจะรอรถดับค่ะเพราะว่าหนูยังได้ยินเสียงเครื่องรถอยู่แล้ว แล้วทีเนี้ยคือหนูก็ชุบพี่กลางน้ำเลยพอเขาลงจากรถปุ๊บหนูก็ชุบพี่กลางน้ำเลยแต่ว่ามันมันไม่ทันแล้วค่ะ
ใช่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 ผมได้บอกว่าถ้าเกิดว่าในกรณีที่ถ้าเกิดว่าเขาไม่นั่งไม่นั่งไม่นั่งอยู่บนรถรอจนแบบกว่ามันจะดับอ่ะ หมอชุบผมทันแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ เขาไม่ยอมลงรถครับแต่ผมก็เลยบอกว่าเอาเอาเอาตามเอาตามความความไอ้นี่นะ
เป็นยังไงได้บ้างอะสิ
อะไรนะ
มันคือทีเนี้ยรถมันไม่ดับแล้วเขาไม่ลงจากรถอะ
มันคือ ถูกไหม
ใช่ใช่ใช่
น้ำไม่ไม่ไม่ตื้นนะครับเพราะว่ามิดท่วมรถครับท่วมรถเลยครับ
ท่วมรถแต่ว่ามันมันเป็น จี ที บี อะค่ะพี่เฉินแต่ถ้ามันเป็นเบลเลอร์มันน่าจะขับต่อได้ เออถ้าเขาถอยหลังอะค่ะเขาน่าจะไปต่อได้แต่เขาเลือกที่จะเดินหน้ามันก็เลยมันก็เลยแบบว่าไปต่อไม่ได้ แล้วแล้วแล้วรถมันก็
โอเค
คือคือมันท่วมมิดรถเลยแต่ว่ารถเขาไม่ดับเนี่ยแหละประเด็น
ผมเลยบอกผมเสียดายผม
เขาไม่ดับ
เออผมเสียดายที่ผมถ้าผมมี GoPro เอาให้ดูนะจบไปนะ ผมไม่ไม่ได้ GoPro พอดี อะไรนะขอพี่คุยกันอยู่ครับคุยกันอยู่ที่สภากับนายกกับหมอเนี่ยหมอที่เหตุการณ์เนี่ยเขาก็พูดแบบเดียวกันเนี่ย
เหมือนเขาพยายามกระเสือกกระสนจะจะขับขึ้นอ่ะเซฟเข้าใจไหมแล้วแบบมันดันแบบว่า มันไปต่อไม่ได้มัน
แต่คือรถคือน้ำมันท่วมท่วมรถนะผมบอกก่อนเลยนะไม่ใช่ว่าแบบว่าไม่ใช่ว่าว่าเฮ้ยมันมันเห็นว่า
เออจริงรู้สึกจังหวะจริงไม่เป็นไร กูอยู่ตรงนี้
ไม่ต้องห่วงถ้า
อย่างน้อยได้ฟัง
หมอมี
คำที่ว่าก็ยังดี
ที่มันชัดเจน
จะไม่เห็นภาพ
ส่งผมส่งผมเลยให้รัฐ
แต่เราจะเห็นภาพเลย
เดี๋ยวภาพจากหมอดีกว่าครับเออ
เฮียมาว่าหมอมาว่า
แค่นานขนาดดูจากหมอ
เฮียหมอมาว่า
ว่าเดี๋ยวผมขอดูด้วยได้ไหม
ครับเดี๋ยวผมส่งไปให้
ครับได้
ครับขอบครับคุณหมอได้ครับส่งมาเลยส่งมาเลยครับคุณหมอเอ่อมีคอผมครับส่งมาเลย
ไอ้เฮียเอ้ยกูจะออกตู้เลยไอ้สัตว์ ไอ้เฮีย เจอกันคนดู ไม่มีอะไรให้ฟังแล้วนะไม่น่ามีช่องให้ฟังแล้วป่ะ ไอ้เฮีย กูจะกูจะไปเลยอ่ะ พี่หมอ
โลโลโลได้ยินไหมครับหมอได้ยินปะได้ยินปะ
อันไหนครับมันมีสองอันครับ
ไอ้เฮียกูจะไปเลยไอ้สัตว์
พี่เปียกเอาของของชงเฉินอันไหนครับมันมีสองอันอ่ะ
ไอ้เฮีย
ของของของพี่เปียกเดี๋ยวส่ง
ไป อดสนุกเลยมึง
เอ็ดวินแซดครับเอ็ดวินแซดครับเห็นไหมหมอ
วู้ฮู้ เฮ้ยเฮียอะไรเนี่ยตรงไหนเนี่ยไอ้สัตว์ใช่ปะเนี่ย อุ้ย เฮียขอยัดสวิมบ้างละกัน ว้าไอ้เฮีย เออไปฟังต่อเดี๋ยวไปฟังต่อ ขอพารถก่อน นายอุ้มเนี่ย
โอ้เข่ามาโดนอ่อยเหี้ย
ใช่ค่ะ
กูนะไอ้สัตว์เหี้ยเขาผีโดนกูสวดแน่กูจะไปนั่งด่ากูเก่าทั้งวันเลย
อืม เดี๋ยวเขาเช็คราคากันอยู่เว้ย แป๊บเดียวเด้อต้องไปช่วยเพื่อนต่อละ ไม่พี่เฉินไม่รู้อ่ะต้องรอคุยกันก่อนอ่ะเพราะถ้าถ้าสมมติว่า อย่างนั้นมันก็ต้องทำอะไรไปในคืนของในจารี
เอาไงอะ
อะไรเพื่อน ไม่ได้คุยกับหมอเขาอยู่เนี่ย เรื่องไอ้ที่ที่มันมัน
หมอเขาอยู่ปะเนี่ย
มันมันไอ้นี่
พอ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 
มันไม่ยอมไปศพมานั่งมันไม่ไม่ศพไปว่ามันนั่งอยู่บนรถด้วยมันอุ้มแล้วมันนั่งอยู่บนรถอยู่ในน้ำอ่ะ
คือเรามั่นใจว่า
พี่มันเหลี่ยมจัดเลยนะ
อยากชนะไง
ถ้าเขาลงเขาลงมาไวกว่านี้พี่ทัน
ทันแน่ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าก่อนที่ก่อนที่พี่เฉินเขาจะเขาจะไปอ่ะ หลอดโพเกือบเต็มแล้วครับ ทันแน่นอน
ใครเป็นคนอุ้มอะ
แล้ว
ได้กูไม่ได้ stream กู stream น้ำมึง
หนึ่งไม่ใช่ไม่ใช่ซูมอ่ะใครไม่รู้อ่ะต้องไปถามซาเวีย
ไม่เอาโทรศัพท์อัดจอยวะโทรศัพท์อ่ะ
ไอ้เหี้ยละ
กด
แต่แต่คือแต่คือภาพ
ลำบากขนาดนั้นก็อัดเถอะ
คือ
จอเถอะ
แบบแบบที่แบบที่พี่เฉินเขาบอกเลยก็คือเขาไม่ได้ลงจากรถเพราะว่ารถเขาไม่ดับแล้วก็ timing ก็คือพอเขาลงจากรถปุ๊บเขาก็ปล่อยศพให้
จะระบายอะไรพิมพ์ช่องผมเลยนะ
แต่มันไม่ทันแล้ว
ช่องพี่พิมพ์
มีใคร
มันมันเป็นเสียเวลา
เขาไม่ดับ
มันไม่ดับจริงๆเพราะว่าตรงนั้นทุกคนสามสี่คนพูดเหมือนเหมือนกันหมดเลยว่ารถเขาไม่ดับ
ของพี่ซันน่าจะได้ยินเสียงของพี่คมได้ยินเสียงรถป่ะพี่ต้องดู
ก้า
ของพี่ซันอะ
เซบบี้โจเซบอก
ไม่ไม่แล้วแล้วรู้ป่ะว่าประเด็นที่พี่คมโดนยิงอ่ะก็เขายิงนะเขายิงพี่คมพี่คมมีสอง stack เขาเป็นคนยิงเขาถือปืนสาม
เฮียทำอีโมจิมาได้ใช้
ไม่ใช่ค่ะตรงนั้นไม่มีกิกกี้เลย
ไม่ไม่มันมีมีมีไอซีแปดมา ซีแปดมารับเขาเออซีแปดมารับเขาพี่ตามไปยิงเขาอยู่
เห็นภาพตอนมันเบลอปะคือตัวเขาอะเด้งไปอยู่ที่ถนนแล้วอะแบบพื้นดินอะไม่ใช่พื้นน้ำอะเด้งไปอยู่ที่พื้นดินแล้วเขาก็วิ่งไปเลยอะแบบภาพโพก็เป็นแบบนั้นนะแต่ประเด็นคือโพกดไม่ติดดิน่ะพอลองกอดูอะ
อย่างนี้ได้เรียกคืนปะอย่างนี้ได้เรียกคืน
เดี๋ยวรอพี่ซันตัดแป๊บนึงนะ
อย่าว่าแต่แชทไหลเลยเฮียกูยังตาลายเลยสัตว์ไอ้เฮียแต่ละอีโมจิแม่งไอ้เฮียเดี๋ยวก็สว่างเดี๋ยวก็มืดไอ้เฮียตากูจะบอดแล้วเนี่ย
น่ะตัวพี่เฉินไปเออชื่อพี่เฉินขึ้นปุ๊บแป๊บหนึ่งพอยืนอะคือแบบหลอดมันกำลังเริ่ม reload แล้วอะเข้าใจไหมหนูหนูไปกอดูมาชื่อพี่เฉินขึ้นปุ๊บแล้วก็ตัวพอยืนปั๊บ
ตอนนี้มันไปหาคนอุ้มก่อน จี ที บี หนึ่งใช่ไหม
อ้าวมันไม่เห็นฟังคำตอบอะไรจากกูเลยแล้วมันก็ไปหาเอ้ย
ไม่ไม่มันจมข้างหลังฮอพี่ฮอเราจอดไปใช่ไหมแล้วคือข้างหลังฮอเลยตรงห่างฮอพอดี จมแล้วหน้าเขาชนกับอีกฝั่งอยู่ เขาเขาเด้งพี่เขาเด้งตัวภาพผมว่าตัวเขาเด้งขึ้นขึ้นมาแล้วทีนี้เขาเขาก็กระโดดลงมาอีกฝั่งหนึ่ง
นี่ภาพพี่ซันมีแล้วเขาลงจากรถปุ๊บเขาทิ้งห่อเลยแล้วเขาก็เดินขึ้นเดินขึ้นฝั่ง ถ้าเขาไม่ว่ายน้ำเลย
นายโพสตรงไหมพี่ดูหน่อยดิ
เออเออเออมาทีละหนึ่งเอ้ยเสียงมันดังเว้ยเดี๋ยวนะเสียง ไอ้เหี้ย จะดุ้ง
ใช่เพราะเพราะ
ใช่ค่ะใช่
เพราะรถมันยังไม่ดับพี่ ใช่ต้องดูเสียงของพี่ซันว่าเสียงรถมันยังติด
ไหมล่ะมาทีละหนึ่ง
เสียงรถมันยังติดอยู่เขายังคือยังจะฝืนอ่ะ
ดีละไม่ได้ยิน หมอแม่งของจริงเหี้ยหมอแม่ง เอ บี ซี จัด ของจริง เหี้ยเรียกเป็ดครับหมอ